เฮ้ยตรงบ้านตรงบ้านมีตรงบ้านมี
ตื่นเต้นอะหลังไงพี่
เฮ้ยพี่นัท ไปอยู่
ต้นไม้มี
พี่ ตรงตรงที่หน้าเดสก์ท็อปอะมันใส่ลูกศูนย์ยังไงวะ
อ้าวทำไมแคนไม่ขึ้นนะเนี่ยเอาตัวเปล่าเนี่ย
ผมเอาตัวจริงมา ถ้าผมตายคือตายนะ
ตายก็ตายดิ จะเหลืออะไร
มาสู้ไว้ไอปอน ต้องชนะทุกคน นอกจาก
อ้าวทำไมแคนไม่ขึ้นนะเนี่ย
ไอปอน
เอาเขาใหม่ว่าเชิญรับยังอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่นัทพี่นัทหลังต้นไม้มี
พี่รู้แล้ว
ได้รับแขนยัง
ซ้ายมามันอ้อมซ้ายมา
พี่นัทยิงผมทำไม เอาไม่ใช่เหรอ
พี่ไม่ได้ยิง แตก
สวย ผมก็งงทำไมพี่นัทไม่ยิง
พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น นึกว่าอยู่ต้นไม้ไกล ใครเกิดมาใครเกิดมา
เกิด พี่รับตี้หน่อยดิ
โอ้หกสิบสามคน
ตี้หน่อย
ตีแล้ว
เป็นเซิร์ฟอะไรวะเนี่ยสามคน
เฮ้ย เจอคน
เออหน้าเองมีคนตัวหนึ่ง
เกือบแตก เกือบแตก
โอ้โหโลเยอะจัด
เขาอยู่แป๊บนึง
เจ็บ
เต็มแตก
ข้างหลังมีนะพี่นัทระวังมันว่ายน้ำข้ามไปอ่ะ
เต็มเต็มแตกนะ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
พี่ต้องโซ่ผมมีน่าจะ
พี่กระสุนหมดแล้ว เหลือแม็กเหลือนัดเดียวเนี่ยกระสุนเนี่ย
ตังกูเหลือสี่พัน very good very good good good
เฮ้ยมันซื้อได้นี่หว่าเหี้ย
มี เอ็ม พี เจ็ด มากกว่าสี่สิบ
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
มารู้สึก แม่งเอ้ย เกิดมามึงเอาของไป
แตก ต้นไม้นี่แตกยังวะเนี่ย ที่มีระเบิดเอ้ยมีคนปาระเบิดมา
มันอยู่ไหน
อุ้ย อุ้ยตาย ไม่ตัวระเบิดตาย ประเด็นคือเรามาตอนกลางคืนอ่ะ เดือดจัดเดือดจริง ไม่เคยเห็น อะไรที่เดือดขนาดนี้
ปาระเบิดคืนครับ
ของนี่ดูไม่รู้เรื่องเลยนะ คืออะไรคืออะไร
เจอคนเจอคน เกือบแตกเกือบแตก
แตก
เฮ้ยมีตัวหนึ่งหลังหลังต้นไม้พี่นัท
ต้นไม้ไหน
หลังหลังสองตัวเลยสองตัวเลยมันเกิดมันเกิดมันเกิด
ต้นไม้พี่หรืออะไร
สามตัว
ไหนวะ
หลังเลยข้างหลัง
หลังเองเหรอ
ตัว ข้างหน้าผมอ่ะ
พี่ลูกกระสุนหมดว่ะ
สี่ตัวห้าตัว
มันวิ่งไปทางโน้นวิ่งทางโน้นมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
ผมว่ายน้ำไปก่อน
ไม่แตกวะ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไหน ว่ายน้ำไป
ปล่อยแม่งวิ่งไป
เจอทางข้างนอก แม่งตายเกิดอยู่ว่าเล่นเลย
ไม่แตกวะเฮ้ย
ตั้งไอ้นี่เลยสรภูมิลบ
รับตีพี่ด้วยรับตีพี่ด้วย
ตาย
เฮ้ยมา แตกเอ้า
สวยพี่ได้
ฝั่งโน้นยิง
พี่
เอาเหรอ
มันไอ้นี่อยู่มัน protect protect
เอ้าแต่มันไม่เห็น
ไม่ไหวแล้วอ้อมไปดีกว่าเดี๋ยวตายอีกอ้อมไปดีกว่า
หายยัง
โอ้ แตก
แตกแตกมันแตก
แล้วนึงเดี๋ยวเข้าเราแป๊บนึง
พี่นัดหลังมีหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยมันไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม เออยิงมันยิงมัน เออเออ
แตกแตก
สวยผมดูของนะ
รู้เลยรู้เลยรู้เลย
กระตุก โอ้โห
แตกดิครับ
เซฟอะ